พ่อห้องมาหุ้มกันให้หยัง
เนี่ยลูกเอ้ยพ่อเอิ้นมาร่วมกันนะ พ่อว่าพ่อสิแบ่งมูลแบ่งมั่งกันให้ลูกไอ้เต้าได้เลยเนี่ย
มันคือดีแท้
จักพ่ออยู่ได้โดนซ้ำไหนนะ
หาว่าไป
เออพ่อก็สิแบ่งให้ ลูกไอ้เต้านะมูลมั่งก็ได้
แบ่งก็เว้า
เกี่ยวนะพานา
อืม
เกี่ยว
เอา
พ่อท่านได้เว้าอยู่เดี๋ยว
เอออย่าเฝ้าโศกันให้เพิ่นเว้าก่อน
เดี๋ยวจังได๋ล่ะ
โอ้ยอีตีนยาวไอ้เนาะ
ก็
พ่อ
เออ
แบ่งให้ลูกหลายๆเด้อ
บ่
เด้บัก ลูกแท้หลายเนี่ย ไอ้ตัวมัน
ต้นไหนมันซ้ำนั่นนี่เนาะ สิเลี้ยง
โอ้ยก็เบิ่งแหน่ นี่ละที่สวนน่ะพ่อว่าแต่บักนี้
เอาพี่สิให้มันผู้เดียวแท้
สูก็มีลูกมีผัวสูก็เอาน้ำมูน้ำผัวก็ได้
แม่ยังเราเหลือ
ที่นี่คือกันเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เอาผัวแล้วก็เอามูน้ำผัวซะเบิ่งหุ่นมันเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งสภาพมันเนี่ย ที่สวนพ่อใจมัน
โอ้เป็นลูกกกสิบ่ได้ก็โพดจะบอกให้สิเบิ่งพ่อยามนั้น
ที่สวน
สูหาอยู่หากินได้เนาะ
10 ไร่ สิให้บักเดียว แตงโมก็คือบ่ให้มันแหน่
มึงสภาพมันแน่มันก็เดียวผัวไปไว้มันก็สิ เอามูลมั่งของผัวตัว
เอาผัวก็สิแม่นหยัง หาผัวขี้เหล้าขี้ยา ขายสิแตกเล่น
ไม่มันก็บ่มีติดตัวติดตัวมาได้บ่
เป็นหยังเจ้าหน้าที่จะเอาบ้องซอยข่อยว่าเอาให้ข่อยเจ้าจะว่าให้แตงโมแตงโมจังได๋
เจ้าเพิ่นเอื้อยเขา
ก็เอื้อยก็ต้องได้แหม
ข่อยหาได้อยู่แล้ว
เจ้าหาอยู่ไสน่ะเสื้อผ้ายังบ่มีใส่อยู่
เอาให้มันน่ะ ไอ้ตนมัน
เจ้าเนี่ยมันเด็กน้อยมันแฮ่งสิได้หาได้หลายกว่านี้ดอก
บักยักษ์อ่ะน้อยๆแม่นเอาให้ก็ซ้ำเอาถิ่มมือซื่อเท่านั้นที่มันสิไปเฮ็ดหยังได้
กิน
แต่ตักน้ำกินก็ยากอยู่
มันแหน่น้องอะน่ะ ตัวมัน
มันก็เฮาเลี้ยงคือเขาตัวบักยักษ์ อีแตงโมเอาให้มันตี
ก็ดีเอากินมูลน้ำผัวมันตัวเอาผัวมาน่ะ
โอ้ยมันจักสิได้บ่ได้แล้วผัวนี่
บ่ได้
เอาผัวก็บ่มกูได้ล่ะ หาสู้อยู่สู้กิน
ว่า แหมมื้อนี้สิออกหน้าออกตาเกินไปแล้วนะหน้าที่จะซอยว่าให้พ่อเว้ามาให้เฮา สิว่าให้น้องให้น้องงึดหลาย
มูลของกูน่ะกูให้ไผก็ได้
เอา
ถือมาเถียงเอาจังซี่บ่ได้
พ่อแม่
ข่อยบ่
เอ้า
มา
ของกูกล้วยไผก็ได้กูอยากสิอยู่พ่อซ้ำใดเนี่ย
อยู่พอสำไหนพอสำไหนนั่นล่ะ
กูเป็นลูกเขยเนี่ยมาหาเถียง
ลูกเขยกับลูกคือเก่าตัว
พ่อบ่ให้อีหลีวะ
เดี๋ยวว่าเถียงเอาตรงไหนเดี๋ยวนี้
บ่ให้บ่เอา
ตอนนี้ก็ซ้ำลูกตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้เลี้ยงผู้หาอยู่หากินอยู่เด้อนี่
ที่ของกูไว้ไผก็ได้
ปันให้บักยัก มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
มันสิค่อยเป็นค่อยไปของมันละแม่
เอาให้อีแตงโม ต่อไปแตงโมมันเป็นลูกสาวหล่าบักยักมันก็ อยู่นำ น้องมันคือเก่ามันก็เลี้ยง บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่ให้ก็บ่ให้จัดการเอง
เออ
กูยอมอยู่แล้ว แตงโมบ่ได้ กูจัดการเอง อดเด้อ
เจ้าจัดการอีหยังจัดการหยังคอยถามมาดูตกลงว่าได้หรือบ่ได้
อีหยัง
ตกลงพ่อให้บ่
สิให้หยังให้แต่บักยักนั่นแหล้ว
ให้เจ้ายัก
กูก็ขาส่งขึ้นไว้ก่อน
ข่อยคาใจว่าจะเป็นหยังคือมาสูนแทนข่อยแท้ น้องข่อยเด้น่ะ
ก็น้องเจ้าหั่นล่ะข่อยคิดดีแล้ว
เป็นหยังคืออยากให้แต่แตงโมแตงโมเฮา
เฮาก็หาได้ อีแตงโมมันก็บ่มีผู้ใด
มันบ่มีผู้ใดจะน้อยมันก็เอาผัวแหม
โอ้ย มันบ่เข้าใจเนาะ ข้าเกิดมันบ่เอาล่ะ
มันเรื่องของมันมันจะเอาบ่เอาเจ้าคือจะมาศูนย์คือแท้บัดนี้ มันของพ่อข่อยแม่ ข่อยให้ผู้ใดก็เรื่องของเราบ่ต้องมาศูนย์แทน
บ่เสียกูเลยสู้สิเสียใจ มันยากเกิดมันไป ขายที่หมดน่ะ อีแตงโมเป็นคนดีเนาะมัน บ่ขายสิ่งขายของมุนมังกินดอกบ่เสียกูติ แม่งเอ้ย เอาให้อีแตงโมมันก็ตกมาหากู เมียกูคือกัน แม่มึง มานี่ จากนี้มานี่ จากนี้ไปหัน กูจอง มึงรู้จักซะบ้าง มึงอ่านไว้ พอเฒ่าแบบนี้ กู จองไผมีปัญหาหยัง
เออพี่ใหญ่
ฮะแม่ง
มองไหนข่อยคิดว่าเจ้าขี้อ่อยมันยัก
นี่แล้วสวน แม่นหมด
โอ้นี่เลยบ่
เออให้มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของมันอยู่นี่
จากไรประมาณ7-8 ไร่ได้บ่
เป็น10พูนา
เอา ผู้ใดมาปักใต้ไว้เจ้ามาปักไว้บ่
บ่นะ
อีหยังนะ
อิหยังล่ะ
ลูกเขยจองแล้ว เอ้า ว่าซั่น
บักยันบ่
เขาจักแล้ว ก็ช่วงนั้นยันตัวน่ะ
ห่วย
มันบ่แม่นเด้ พ่อใหญ่
ห่านี่
นั่น เอาอีกเลยพ่อใหญ่
แจ้ง
เออ เออ เออ
ห่านี่
แม่น
ห่วย บักยักษ์แล้วนะหม่องนี้นะ
นี่ล่ะ บ่สมควร บ่สมควร
ปวดแล้ว
เจ้าไปนี่ เจ้าจัดการด่าเราเลยนะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
จัดการมาเลย
เออ เออ บ่สมควรเลย
เออ ปวดแล้ว
ไอ้ยันจี ไอ้ยันจีพ่อเขาหน้าบ้านนี่ล่ะ โอ้ย สายใจกู
แน่นอนอยู่แล้วอีหล่า
น้องสิได้อีหลีบ่
อ้ายไปจองไว้แล้ว บ่มีไผกล้าเฮ็ด
แม่นบ่
มันเป็นความฝันของน้องอยู่แล้ว อ้ายเฮ็ดให้ทำให้ได้ซุอย่าง แม่นบ่
แม่น
เจ้าไปปักอีหยังป้ายเนี่ยฮะ เจ้าไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ย
อีหยัง
โอ้โห นิสัยบ่ดี เอาป้ายไปปักไว้ติ
ปักตัว
ปักเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้
บ่อยากปันแม่
ว่าแม่
ลำเอียงแม่
ลำเอียงอีหยัง
ปักจองเอาก็ได้ มันสิมีปัญหาบ่
ปักจองก็ได้ โอ้โห เฮ็ดจังซี่เลยวะ พ่อกูเด้เนี่ย ฮะ
ก็พ่อมึง บ่แม่นพ่อกู
มึงก็ซั่วแท้ โอ้โห นิสัยแบบนี้บ่ต้องอยู่นำกู กูบอก
เอา ค่อยๆ เว้าเอ้ย
ไป ไปไสก็ไปเลย
ไปเลย
กลับไปเลย
ไปเลย
กลับไปบ้านเก่าเลย กลับไปร้อยเอ็ดเลยไป บ่ต้องมาอยู่นำพ่อข่อย
อย่าเว้าว่าบ่ได้เว้าเด้อ
เออ ไปไสก็ไปเลย
โอ้ย สิงึดติ
ไปไปไป
หนีแม่
อยู่ครอบครัวแบบนี้กูก็บ่อยากอยู่คือกันแหละเว้ย
ไผสิอยากอยู่
ลำเอียง
นิสัยแบบนี้ ซั่วๆ แบบนี้น่ะ ไป หนี เอาไปไกลๆ
ไปไป
โอ้ย
ข่อยไปนำแน่
มึงสิไปหยัง
เอา ก็ไปนะ ไม่เคยเนาะ
ไป
ไป
ที่รักเฮา ไปเลย
เออ ไปไกลๆ เออ จังซั่น
ไอ้เขย
ฮะ
เจ้าสิไปอีหลีวะ
โอ้ย ไปตัว
บ่
อยู่หาที่แตกติ
อ้ายก็ค่อยๆ เว้านำเอื้อยก็ได้ ไป ไปหาเอื้อย
บ่
เอ้า
อ้ายต้องไปตัว
คือว่าซั่น
อันนี้ล่ะ ฮักอ้ายก็ไปนำติล่ะ
เอาก็ไปเนาะ ไป
ไปหาสร้างเนื้อสร้างตัว คนเกิดมาบ่มีหยัง มันบ่มีเฮียนมีเหล้าเข้าออกมานำดอก
แม่นบ่
มีแต่โตหล่อนจ้อน เฮาก็ไปเริ่มสร้างตัว เฮาก็ไปถอดเสื้อถอดผ้าถิ่มแม่งทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่
ก็ได้ถอด
ถอดเริ่มต้น
อ๋อ
เริ่มจากมื้อเฮาออกจากท้องพ่อท้องแม่ เฮาก็บ่มีหยัง เฮาไปเริ่มต้นใหม่ได้
โดย
ปวดเมื่อยตามร่างกาย กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ อย่าสะลืมใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาดีทิพย์เด้อ
อยากสุขภาพดี อย่าลืมอาหารเสริมตาดีทิพย์เด้อ